คัดมาแล้วครับ คนที่มีสำเนียงเป็นคนอีสานนะครับ สามารถที่จะต่อยอดได้ในการเอาไปการแสดงร่วมกับศิลปินระเบียบวาทะศิลป์นะครับผม
อ่านะ
ก็น้องๆสามคนนี้ก็เก่งมากเลยครับผมคือว่าอาจจะเอาไปต่อยอดอาจจะไปฝึกได้ครับ
แล้ว
ส่วนน้องๆที่เหลือนะครับ ที่ไม่ได้เข้ารอบก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ
อืม
ก็นำไปฝึกฝนแล้วก็พัฒนาต่อได้นะครับ
อืม แล้วแล้ว สองคนเนี่ยเป็นสำเนียงอีสานแต่ว่าอิงฟ้าเนี่ยสวยนะแต่ว่าเป็นคนภาคกลางนะไปไปฝึกได้ไหมฝึกได้นะ
ใช่ ใช่ครับ แต่เขาเขาฝึกได้ครับฝึกได้ครับ แต่การร้อง อ่าเป็นคำอีสานเขาก็ได้ครับสำเนียงเขาก็ได้อยู่ครับ แสดงแสดงถึงการการฝึกนะครับ การฝึกมาของน้องเขาก็
อ่านะ
ถือว่าฝึกมาดีนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะครับ ก็สามารถฝึกฝึกได้นะครับ ถ้าถ้าเราตั้งใจนะครับ ก็สามารถ อ่าร้องหรือรำเป็น เป็นหมอลำได้เหมือนกันนะครับผม
อ่านะฮะ
ทุกคนถ้าใครอยากฝึกหมอลำก็เชิญเลยนะครับ ที่โรงเรียนระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ไอ ระเบียบวาทะศิลป์นะฮะ
ตอนนี้มีศิลปินเยอะแยะมากมายเลย
เอาแนะนำตัวเองหน่อยดิคนนี้โหคนทำไมน่ารักจังเลยคนเนี้ยชื่ออะไร
แนะนำตัวเองหน่อยครับน้องแบม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
น้องแบมกฤษณีระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์นะฮะโอ้โห
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้มาเป็นกรรมการด้วยไหม
เป็นค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
โอ้โหเป็นกรรมการด้วยนะ
ค่ะ เป็นเกียรติ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
สามคนนี้ชอบใครที่สุด
ชอบทุกคนแต่
<laughs> เอาเสียง
ชอบ พี่แป้งหนูชอบพี่แป้งมากๆเลย
คนไหนนะ
พี่แป้งค่ะศรีสะเกษ
พี่แป้งพี่แป้งเนี่ยอ๋อนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าอีกท่านหนึ่งแนะนำตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ น้องแต้วสุกัญญาจากระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
อ๋อนะฮะ วันนี้ก็ทีมระเบียบวาทะศิลป์มากันเยอะเลยนะฮะ
มาเยอะเลยค่ะวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้เรา
โชว์เสียงหน่อยนะโชว์เสียงหน่อยดิโชว์เสียงหน่อยนะ
โชว์เสียงเหรอคะ
สั้นๆสั้นๆ
โอ้ยมันเป็นโชว์แบบนั้น
โชว์เลย
โชว์ลำน่ะโชว์ร้องโชว์ร้องโชว์ลำน่ะแหม
โชว์อะไรดีล่ะ
หมอลำเลย
สาวเสียงแจ๋วมาถึงแล้ว
แม่
พวกน้องพี่พากันแซวฟังเสียงแต้วแล้วใจซื้อ
เสียงดีขึ้นนางเอกแท้
โอ้โห
นี
นะ
่
เสียงดีขึ้นนางเอกเลยเนาะ
พระเอกไม่โชว์โชว์สักนิดค่ะพระเอกค่ะ
อืมอืม
ร้อง
โอเคป่ะสันเนี่ย <laughs> คาถายังยืนนอม ข้ามาตอบร้องคอยฝากเสียงลอยลมพัดผ่านอุราภาปลื้ม
โอ้โหคนนี้
ทำนี่พ่อเนาะ
ซ้ำดีพอ
ค่ะ
เพราะเอาคนนี้คนนี้คนนี้เนี่ยหรอก
<laughs> โอเคครับ
นะคะ
วันนี้คิดคิดก่อนล่ำออกอยู่แล้วเนี่ย
คิดก่อนเล่าบ่อยแล้วค่ะว่าหันขึ้นไปเทิงเวทีกับคิดบ่ออกค่ะ
โอ้โห
ต้องรำหนูหนูต้องรำไหมคะ
เอาเอาลำเลยลำเลย ใครใครร้องเพลงนี้ได้บ้างกำลังเอาเอาก่อน
ยามเมื่อสามเดือนคอย สายลมอ้อยใบไม้หล่น คุณผู้ฟังอย่าสับสนคนมาจากฉากนี้บัวเขียวน้องต่อนิทา น
โอ้โหนะเสียง
นิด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 
หลายกว่านี้ต้องไปเบิ่งหลายกว่านี้ต้องไปชมหน้า
เสียงดีเสียงดี หลายคนนี้ต้อง
วันที่
เวที
ไปเบิง
ยี่สิบหกค่ะ
ครับ
ยี่สิบหกนะ
โอเคครับ
ยี่สิบหก
วันนี้ก็ได้วันนี้ตามไปก็ได้ค่ะทุกคนวันนี้
วันนี้ก็มีนะครับ
อ๋อวันนี้มีที่ลาดพร้าวใช่
ตามไปก็ได้นะคะ
ลาดพร้าว
ไหม
ลาดพร้าว
หนึ่งร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
ครับ
หนึ่งนะคะ
ร้อยหนึ่งโอ้โหอยากไปอยากไป
ไปพอกันเด้อครับพี่น้องครับ
อย่าลืมตามไปนะคะทุกคน
เอ๊ะจะไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอพ่อเอ๊ะก่อน
ต้องตามค่ะต้องตาม
นะฮะ
ต้องตามไปดูนะครับทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ
อ่า ช่วงนี้มันมีเพลงหนึ่งอะดังไม่รู้มันอยู่คนละค่ายหรือเปล่า
เพลงอะไรนะครับพี่
ไม่รู้อยู่คนละค่ายหรือเปล่าไม่รู้ออกได้ไหม จบแบบเท่ๆยานออกรันเวย์ความหักสองเฮา
จบ ขึ้นต้นมาจังไหนก่อน
จบแบบเท่ๆนะ
เอาตอนถูกเลย
มาแรงตัว
แสดงว่าตากล้องร้องม่วนกว่าหมอลำ
ว้าว ยินดีน้ำน้องกับเขา
จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮา
ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา
ยินดีนำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม
เฮ้ยนะครับ
เหมือนแล้ว เราก็เก่งมาได้ดอก
มีมีมีทีมระเบียบมีคนไหนที่ยังไม่ได้มาสัมภาษณ์
พ่อถูๆไทยๆได้ครับ เดี๋ยวโอ้หลายคนอยู่ดีครับน้องต่อ
มีหลายคนนะ
น้องต่อโชค
อ่ามีคนไหนคนไหนยังอ๋อไปติดสัมภาษณ์อยู่ไหม ไม่เป็นไรเอาเอาทีมเราก็ได้นะครับ
หนู
ก็
ธนาชัยไหม
ครับธนาชัยก็ได้ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งครับดาวร้ายนะครับดาวร้ายเสียงสะกิดใจนะครับ
อ๋ออ๋อนะ อ่านะก็สั้นๆนะท่านผู้ชมขอบคุณน้องๆนะจากสามท่านจากระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณคร บ
ะ
ับ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งไปก่อนไปไปสัมภาษณ์ก่อน อ่าสัมภาษณ์พ่อเอ๊ะก่อนนะ
บอกแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะก็คือตอนนี้พ่อเอ๊ะกำลังให้สัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะฮะแต่เดี๋ยวอันนี้มันเป็นสัมภาษณ์ exclusive นะครับ สัมภาษณ์ exclusive ของ